ไปกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับต้นแบบของประเทศรับโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณ วมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีครับนายนพฤทธิ์สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายบุญชูจันทร์สุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพร้อมกับนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้บริหารอบจ.ตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้ง สิบ อำเภอ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งร่วมรับโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณ วมินทราชินีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกล่าวว่าการถ่ายโอนย้ายของอนามัยมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อเป็นศูนย์สุขภาพดำเนินการตามภารกิจด้านการส่งเสริมสร้างสุขภาพป้องกันและบำบัดโรคและรักษาพยาบาลเบื้องต้นนอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีมีแผนเพิ่มเติมที่จะให้รพสต.เป็นศูนย์ราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยรับเรื่องราวร้องทุกข์ทั้งความสุขและความทุกข์ของประชาชนได้ทุกเรื่องไม่ใช่ส่งเสริมสุขภาพเพียงแต่อย่างเดียวและจะเปิดโอกาสให้อสมนะครับสมัครสอบเป็นเจ้าหน้าที่ของรพสต.ในแต่ละพื้นที่โดยอนาคตก็จะมีแผนในการเปลี่ยนสีประจำรพสต.เป็นสีประจำจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นก็คือสีน้ำเงินและก็สีส้มครับทั้งนี้ต้องขอต้อนรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทุกคนที่ถ่ายโอนมาเข้าสู่ของครอบครัวอบจหนึ่งเดียวแล้วก็ร่วมยินดีนะครับลงเรือไปลำเดียวกันแล้วก็ขอให้เปลี่ยนความคิดนะครับหรือว่าวิธีคิดว่าเจ้านายของเราคือประชาชนนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับคิดว่าเราที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อประชาชนมากกว่าโดยอบจนะครับมีความให้เกียรติบุคลากรรพสตนะครับไม่ได้สั่งการอะไรแล้วก็จะมีการประชุมพูดคุยรับฟังความคิดเห็นกันก่อนเพื่อให้บุคลากรที่ถ่ายโอนมานั้นได้ทำงานอย่างสบายใจและขอให้ยึดมั่นนโยบายนะครับบอกว่าให้บุคลากรทุกคนทำงานด้วยความสุขอันดับที่หนึ่งครับ